XMAX หรือ Forza ดีจบคลิปนี้มีคำตอบให้คุณเสมอ เริ่ม XMAX ก่อนเลยไหมนี่ หน้าจอ โอ้โห มันเป็น TFT นะ เรื่องไฟหน้าอะไรก็โฉบเฉี่ยวเอาการเหมือนกัน ดูดิ โช้คหน้าล่ะ เป็น telescopic ไม่พอนะ จับแผงคอล่างแผงคอบนเองต่างหาก เข้าโค้งเนียบๆ สบายๆ โอ้โห ล้อใหญ่ๆเลย ดูนะไฟหน้า สวยหล่อเหลาสุดๆ เห็นไหม ไฟ LED อีกต่างหาก เป็นรูปตัว X คล้ายๆ แบบคนตาหลีที่ กำลังโมโหหน่อยๆ ประมาณนั้น นี่มาดูเรื่องหน้าจอหน่อย มาดูเรื่องหน้าจอหน่อย เป็นจอ TFT ที่สวยหล่อเหลาเอาการเหมือนกัน โหมดมีให้ปรับลูกเล่นอย่างเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย เยอะสุดๆ อ่ะอยากได้ปรับตรงไหนก็ลองเอาเลือกเอาเองนะ นี่ เรื่องชุดท้ายอะไรต่างๆ นานาท่อโช้คอัพ โอ้โหหล่อเหลาใช้งานได้ดีไม่แพ้กันเลย ไปดูที่เรื่องของ Forza กันหน่อยดีกว่า Forza นั้น เรื่องชุดไฟหน้าก็จะเหมือนกับคนใส่แว่นที่ ดุๆหน่อยทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเอาการนะ เรื่องโช้คนะโอ้โหบอกเลยว่าเป็น telescopic ที่ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันแต่ว่าจะจับแผงคอล่างอย่างเดียวนะ ประมาณนั้นเลย เรื่องหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแบบเข็มกับอนาล็อกประมาณนั้นเลยนะ บอกเลยว่าสวยเหมือนรถยนต์ไม่แพ้กันเลย โอ้โห เรื่องปุ่มเหมือนจอยเกมนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันปรับได้หมดเลยเรื่องชิป A หรือ audio นี่ปรับชิวหน้าได้แบบสุดๆเลยอยากได้ aerodynamic แบบไหนปรับได้เลยนะวัยรุ่นเอ๋ยเรื่องชุดไฟท้ายกับโช้คหลังก็ อ๋อเราเอาการเหมือนกันนี่ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันอีกต่างหากชุดไฟท้ายนี่ก็สวยไม่แพ้กันเลยโอ้โหคมโฉบเฉี่ยวอ่ะพูดถึงเรื่อง CC หน่อย Forza 350 นี่ก็จะ329 cc 29 แรงม้านะประมาณนั้นเลยสุดเหมือนกันคันนี้ถังน้ำมันจุได้ประมาณ 11.7 ลิตรโอ้โหสุดเยอะมากแต่คันนี้นะน้ำหนักของเขาอยู่ที่ 187 กิโลกรัมประมาณนั้นเลยมาดูของ XMAX กันบ้างแตกต่างกันขนาดไหน XMAX จะ CC อยู่ที่ 292 cc แต่ CC นี้ก็เยอะเหมือนกันนะแรงม้าก็จะอยู่ที่ 28 แรงม้านะครับผมโอ้โหสุดนะสุดเหมือนกันถังน้ำมันก็จุได้ประมาณ 13 ลิตร 13 ลิตรเลยนะโอ้โหโคตรจะเยอะแล้วอีกอย่างน้ำหนักของตัวรถคันนี้ XMAX ไม่หนักเลย 181 กิโลกรัมต่างจาก Forza 6 กิโลกรัมเบาๆเลยคันนี้อยากได้คันไหนลองพิจารณาจากตัวท่านเองนะเพราะว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะใครชอบ XMAX ก็มาที่ XMAX ใครชอบ Forza แบบความหล่อๆก็มาที่ Forza เลยโอ้โหอยากได้คันไหนลองเลือกดูได้เลยไม่พอนะ2คันนี้เริ่มต้นก็ฟรีดาวน์อีกต่างหากอยากได้ก็ต้องนึกถึง BOY แล้วนึกถึงพี่มอนนะอยากได้คันไหนอะมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหม XMAX โอ้โหเรียงรายไปหมดเลย Forza ก็ X เรียงรายไปหมด อยากได้คันไหนลองเลือกดูกันก่อนได้เลยไม่สะดวกมาหน้าร้านทักมาที่เพจ BOY ได้เลยหรือว่าบ้านเขียว BOY ได้เลยนะจิ้มลิงก์มาได้เลยครับผมอ่ะอยากได้หรือว่ามาดูหน้าร้านก็ได้ไม่ว่าเหมือนกันอยู่ในแถวนี้นะ กรุงเทพเพชรเกษมประมาณนี้อยากจะมาดูหน้าร้านมาดูได้เลยเต็มไปหมดเลยอยากได้บิ๊กไบค์มือ2ก็ต้องนึกถึงร้าน BOY และนึกถึงพี่มอนนะครับไป